โอ้ยแฟนผมเสียนะเสียคาอกผมเลยนะ
อืม
จับแขนผมแน่นเลยแล้วก็นอนที่หน้าอกผมบอกว่าดูแลนะอย่า
อ๋อ อ๋อ
อย่าทิ้งบ้านนะให้ดูบ้านนะอยู่นะสู้กับเขานะอย่าให้เขารังแกนะต้องอยู่สู้กับเขานะอย่าหนีนะนู่นนี่แฟนผมสั่งหมดแฟนผมรู้
เหรอ อื ม อ๋อ ว่าอยู่ ส อยู่ในฐานะแบบไหนเนาะ
อ่าว่าเขาจะทำอะไรผมอะไรเงี้ยแฟนผมรู้แฟนผมเป็นคนตรงด้วย
เขาเขารู้ อ๋อเขารู้ ค่ะ เขาก็
คนเลยคลองก็บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวมันก็ทิ้งมึงเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่ไปมีเมียใหม่มันขับแท็กซี่มันต้องไปเจอคนเยอะไอ้นี่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกว่าคำพูดคนนะมันจะพูดยังไงก็ได้คุณดูการกระทำก่อน
ค่ะ
คุณดูพฤติกรรม แล้วคุณฟอกไตคุณจะเอาเงินจากไหนอ่ะขายสร้อยขายไอ้นั่นหมดแล้วยาวจากไหนก็ผมอะขับแท็กซี่ฟอกไตให้ แฟนผมก็เลยซึ้งตรงที่ว่า
อืม
ไม่ทิ้งกันไม่ยันเยือกสุดท้ายอ่ะไม่ได้รักกันที่เงินทองหรือสมบัติมันไม่เกี่ยวเลยเพราะตายไปก็เอาไปไม่ได้พี่ผมคิดอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ตอน
ผมหนึ่งได้ยอมเซ็นบ้านเซ็นอะไรแล้วก็ไม่ไปร้องไม่ไปอะไร
ค่ะ ก็คือสละไปเลย ไม่ ไม่มีติดใจว่าจะต้องมาฟ้องร้องกัน
เออบาทเดียวก็ไม่เอาของเขาอ่ะ
ค่ะ
จะแบบเซ็นแล้วไปขอเงินเอาไม่มีเลยไม่เอาเซ็นให้เฉยๆ
คือ ค่ะ
แล้วก็เดินจากด้วยดีเอาเฉพาะของ
อ๋อ
ของใช้เรา
ค่ะ